ในนาม ประธานภาคีเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมัน สิบหก จังหวัดภาคใต้ ได้แรมรอนมาเป็นเวลาเกือบหกเดือน ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ที่บ้านควนหนองหงหรือชวดโมเดลได้เกิดขึ้น เนื่องจากเรามาทำการเรียกร้องเรื่องปากเรื่องท้อง ของพี่น้องประชาชน คนในชาติ ผู้ที่ปลูกยางพาราในประเทศ มีทั้งหมด ห้าสิบหก จังหวัด ของประเทศไทยครับพี่น้องไม่ใช่เฉพาะคนภาคใต้เท่านั้นครับ การที่ผมได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้อง ยางพาราและปาล์มน้ำมัน สิบหก ของ สิบหก จังหวัดภาคใต้ เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันที่ตกต่ำลงตกต่ำลง ได้ มีอยู่มีกิน ตามอัตภาพครับพี่น้องครับ แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่เคยมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรเลยแม้แต่ครั้งเดียว ยี่สิบสาม สิงหาคมเราไปรอคำตอบจากผู้ว่า วิโรจน์ จิวรังสรรค์ ในขณะที่เรารอฟังคำตอบจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ แทนที่จะมาให้คำตอบ กลับนำเอาตำรวจ ปราบจราจร หนึ่งพันห้าร้อย นาย มาตีพี่น้องที่บ้านควนหนองหงซึ่งในขณะนั้นมีประมาณแค่ห้าร้อยคนครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องควนหนองหง ได้ทำการลุกขึ้นมาต่อสู้ จากห้าร้อยกลายมาเป็นพันเป็นพันห้าสู้กับตำรวจพันห้าร้อยนายจนกระทั่งชาวควนหนองหงปิดถนน สายเอเชียสี่หนึ่ง ได้สำเร็จครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บ ไปหลายนายแต่พี่น้องเรา ถูกกระทำย่ำยีครับพี่น้อง ถูกไฟช็อต ถูกสลายการชุมนุมใช้แก๊สน้ำตา รุมกระทืบทุบตีพี่น้องควนหนองหง จากนั้นมา วันที่ยี่สิบหก ผมได้ทำการปิดถนนที่สี่แยกบ้านตูนและทำการปิดถนนรถไฟสิบเอ็ดวันครับพี่น้องครับ มันไม่เดือดร้อนเลยครับพี่น้อง ไม่ได้เดือดร้อนเลยไม่ได้มีความสะทกสะท้านเลย จนเราทนไม่ได้บอกว่า เหมือนกับเราปิดบ้านของเราเอง ปิดกั้นพี่น้องคนยากคนจนที่ใช้รถไฟ เดินทางขึ้นมา โรงพยาบาล ขึ้นมาธุระที่กรุงเทพมหานครเราจึงตัดสินใจเปิดถนนรถไฟ และก็มาร่วมสู้ต่อที่บ้านควนหนองหง จนกระทั่ง เราได้รับทั้งอาวุธสงครามได้รับทั้งแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมครับพี่น้องครับ จนกระทั่งยืนอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ ผมก็เลย เปิดเป็นเวทีดาวกระจาย ห้าจังหวัด ยี่สิบห้าอำเภอแต่ไม่ครอบคลุมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นจึงได้คิดยุทธวิธีว่าต่อไปนี้เราจะต้องเดินเท้าเก้าวัน หนึ่งพัน กิโล ภายใต้สโลแกนที่ว่าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดครับพี่น้องครับ เราเริ่มวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเราเริ่มเดินเท้าจากอำเภอสะบ้าย้อย มุ่งหน้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้อง เก้าวันครบ หนึ่งพัน กิโลที่ บ้านธรรมรัตน์ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราได้ทำการปิดถนนชุมนุมต่อที่นั่น จนกระทั่ง เขาให้ผู้ใหญ่บ้านให้กำนันมาทำการสลายการชุมนุมของพี่น้องชาวสวนยาง แต่เราไม่ยอม กระบวนการอุ้มจึงเกิดขึ้น ดับไฟตอนกลางคืนสามทุ่มถึงเที่ยงคืนพยายามที่จะอุ้มแกนนำ แต่โชคดีพรรคพวก พาผมหลบออกไปอยู่ข้างนอก หลังจากนั้นเช้าขึ้นมา พาทีมอุ้มมาเพื่อที่จะอุ้มผม ผมตัดสินใจกระโดดขึ้นบนเวทีบอกว่า เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เราทำเพื่อคนทั้งประเทศเรื่องนี้เป็นเรื่องของบ้านเมือง ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองเพราะว่าเราไม่มีผลประโยชน์ใดๆแต่สิ่งที่เราต้องการ คือเรียกร้องความเป็นธรรมให้กลับคืนมากับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนี้ ผมจับไมค์ประกาศสู้ตาย ว่ายังไงเราจะขอสู้ และจะไม่ยอมเลิกลาไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจเผด็จการรัฐสภาของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอันขาดครับพี่น้องครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่น้องน่าจะจำได้ดี แต่สำหรับผมมันฝังรากลึกอยู่ในหัวใจอยู่ในจิตใจครับพี่น้องครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทักษิณชินวัตรใช้นโยบาย ปราบปรามยาเสพติดปราบปรามผู้มีอิทธิพล ได้ทำการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย กว่าศพครับพี่น้อง จากวันนั้นยันวันนี้ สิบกว่าปีที่ผ่านมาครับพี่น้อง ระบอบทักษิณ ได้เข็นฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะคนภาคใต้ ห้าพัน กว่าศพแล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราถึงไม่ยอม ได้ข่าวว่าวันนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประกาศ เป็นพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศไปเลย ผมอยากจะบอกว่ากูไม่กลัวมึง ถ้ากลัวผมหยุดไปตั้งนานแล้ว คุณพยายามทุกวิถีทาง ที่จะสกัดกั้นไม่ให้เราเดินต่อ จากวันนั้นมายันวันนี้เกือบหกเดือน ผมก็ยังสู้ครับพี่น้อง ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองแต่สู้เพื่อความเป็นธรรมของสังคมนี้ สู้เพื่อความถูกต้องของชาติของบ้านเมืองนี้ บ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของตระกูลชินวัตร แต่บ้านเมืองนี้เป็นของคนไทยหกสิบห้าล้านคนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอประกาศสู้ตาย จะสู้ เคียงบ่าเคียงไหลกับกำนันสุเทพ เป็นไหนเป็นกัน พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะคนภาคใต้ รัฐบาลประกาศว่า คนใต้ เกษตรกรที่เขาขึ้นมา เขาไม่ได้มาขับไล่นายกยิ่งลักษณ์ แต่ก็เดือดร้อนเนื่องจากพืชผลทางการเกษตรที่ตกทำมึงหลงตัวเองไปหรือเปล่า กูไล่มึงมาตั้งนานแล้ว เพราะตั้งแต่วันที่สองกันยาที่เราได้ยื่นคำขาด ผมเป็นคนที่ยื่นคำขาดว่าภายในวันที่สอง ถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องไม่แก้ไขปัญหาเรื่องยางพารา หลังจากวันที่สองเราจะยกระดับการชุมนุม นักข่าวถามผมว่าจะยกระดับการชุมนุมยังไงผมบอกว่าไม่บอก เช้าขึ้นมาวันที่สาม ผมได้ประกาศ หมดเวลาแล้วรัฐบาลจ๋าวันนี้ขอขับไล่รัฐบาล ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมเดินไม่เคยหยุดครับพี่น้องครับ เดินจาก บางสะพานธรรมรัฐ มากรุงเทพมหานคร วันที่หกพฤศจิกายน จนกระทั่งถึงวันนี้ครับพี่น้องยังไม่ได้กลับบ้าน ที่ไม่กลับบ้าน เพราะว่ากลับไม่ได้ ที่กลับไม่ได้ไม่ใช่กลัวครับพี่น้อง แต่ให้เสร็จภารกิจชาติบ้านเมืองก่อน แล้วผมจะกลับให้ดู วันนี้เราแพ้ไม่ได้ครับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องภาคใต้ จะโดนเหยียบย่ำไม่มีแผ่นดินอยู่ ถ้าแพ้ ผมบอกว่ามีอยู่สองทางให้ผมเลือก ติดคุกกับตาย แต่ผมบอกว่าวันเดียวผมจะไม่ขอติดคุกผมจะขอสู้ตายกับพี่น้องประชาชน เพราะสิ่งที่ทำไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองทำเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งห้าสิบหก ทั้งห้าหกสิบห้าล้านคนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ ผมขอยืนยันยืนหยัด จะขอต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชน จะไม่เกรงกลัวต่ออำนาจเถื่อนของรัฐบาล อันธพาล นี้เป็นอันขาดครับพี่น้องครับ สิ่งที่เขาทำกับพี่น้องประชาชนที่เขาทำร้ายพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครในขณะนี้ พี่น้องชาวสวนยางมีประสบการณ์มาทั้งนั้นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นด้วยประสบการณ์นั้นนี้ เราจะไม่เกรงกลัวต่ออำนาจเถื่อนนั้นนี้เป็นอันขาดและจะขอยืนหยัดยืนยันต่อสู้กับมึงจนกว่าจะชนะครับพี่น้อง เพราะวันนี้เราแพ้ไม่ได้ แล้วสิ่งที่ผมมั่นใจ ก็คือธรรมะจะต้องชนะอาธรรม บ้านนี้เมืองนี้มีคือมีแปร ไม่ว่าจะประกาศใช้กฎหมายใดๆ เราจะต้องอารยะขัดขืนพี่น้อง เหมือนกำนันสุเทพบอกว่าถ้ามันบอกว่าทางนี้ไม่ให้เดิน แล้วเราจะเดินให้ดู ดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกตารางนิ้วในบ้านนี้เมืองนี้ก็เป็นสมบัติของเราใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นกูไม่กลัวมึง กูไม่กลัวมึง หมดเวลาแล้วครับพี่น้องหมดเวลาเราก้าวข้ามความกลัวไปตั้งนานแล้ว ผมเดินมาเกือบ สองพัน กิโล ที่ระเอ็ดระเหเร่ร่อนต่อสู้กับรัฐบาลโจรนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เกรงกลัวอำนาจใดๆเพราะมันเป็นอำนาจเถื่อนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ อยากฝากพ่อแม่พี่น้องว่าถึงเวลาแล้วพี่น้องครับ พี่น้องภาคใต้ที่ดูอยู่ทางทีวี เตรียมตัวเถอะครับ รีบลงมากรุงเทพมาร่วมสู้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนได้แล้ว รู้ ผมรู้ว่าพี่น้อง ทุกคนเหน็ดเหนื่อยมาก ครอบครัวของผม มาทุกครั้งที่ระดมพล สู้หมดทั้งตระกูลครับพี่น้องไม่เว้นแม้แต่ลูกเล็กเด็กแดงครับ เพราะวันนี้ยอมไม่ได้แล้ว เราเดินทางมาไกลจนกว่าจะ ถอยหลังแล้วครับพี่น้อง ไม่สามารถที่จะหันหลังกลับไปได้แล้วเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้เดินหน้าสู้ต่อครับพี่น้องครับ ฉะนั้น พี่น้องขอฝากไปยังพี่น้อง สุพรรณบุรีฝากไปยังพี่น้องภาคเหนือภาคอีสาน ว่าเงินจำนำข้าวใบประทวนนี่ท่านกอดเอาไว้แน่นเถอะครับ แล้วผมรับรองว่าท่านจะไม่ได้ เพราะไอ้สองพันห้าร้อยยี่สิบที่เขาหลอกพี่น้องชาวสวนยางเอาไว้นะครับ เขาจ่ายแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่จ่ายสักบาทหนึ่งครับพี่น้อง เขาเลือกที่จะทำอย่างนี้มาโดยตลอดเพราะเขาไม่มีตังค์ เงินหมดคลังพยายามที่จะไปกู้ธกส ธกสเขาไม่ให้เพราะหมดเงินแล้วครับพี่น้อง มีแต่เงินฝากสหภาพธกสเขาออกมาต่อต้านเขาไม่ยอมให้ แล้วพี่น้องจะเอาเงินจากที่ไหนมาทีนี้ เขาหลอกพี่น้องอีกเหมือนเดิมครับ เพราะมติ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เขาสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้พี่น้องชาวสวนยาง ในขณะที่พี่น้องชาวสวนยางหนึ่งล้านห้าแสนครัวเรือนที่อยู่ ในระบบ แต่เวลาเขาจ่ายจริงเขาเลือกจ่ายเอาหมู่บ้านหนึ่งสามคนสี่คนห้าคนเท่านั้นเองครับพี่น้อง เพื่อที่จะหาความชอบธรรมว่าเขาจ่ายแล้วแต่เกษตรกรบางส่วนไม่ยอมรับ เกษตรกรส่วนน้อยไม่ยอมรับผลสุดท้ายไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ แล้วผมการันตีได้เลยว่าพี่น้องชาวนา อย่าไปหวังเลยครับออกมาชุมนุมกับมวลมหาประชาชนเถอะครับขับไล่รัฐบาลโจรออกไปจากประเทศไทยได้แล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะขอฝากพี่น้องไว้สั้นๆ โอกาสหน้าคงจะได้มาพบกับพี่น้อง อีกเป็นละละลอกละลอกครับพี่น้องครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอมอบ บทกลอน ผ่านไปยังรัฐบาลทรราช ตั้งแต่ครั้งปู่ย่าคราวตาทวด คนปากพนังคนชวดไม่เคยหวั่น คนชั่วช้าพวกกูกล้าท้าประจัน พวกกูพลันยังมีคนดีจริง กูลุกขึ้นเรียกร้องปกป้องสิทธิ์ เมืองอวดฤทธิ์ใช้บาทามาแก้ไข คนชั่วช้าไพร่ขี้ข้าไว้ทำไม ไล่จันไรทรชนให้พ้นไทย ไล่จันไรทรชนให้พ้นไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ